จะได้บุญจะได้กุศล
เมื่อเพิ่นตัดต้นสังดัดเนาะเป็นรูปพญานาคอะทุกคนเบิ่ง
ผู้ที่บูชากระเบื้องแผ่นละ100นะครับ
นี่นะครับ
ให้เขียนชื่อใส่กระเบื้องน้ำแผ่นนี้เราเริ่ม
นี่นะครับโอ้ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้สวยงามเลยทุกคนเบิ่ง
งาม
นี่นะครับ
กระเบื้องก็ได้
เรามีลูกแก้วพญานาคพร้อมแบบบ่แน่ใจเนาะทุกคนเบิ่งแขนแบบ
คน ด้วยผลทานในวันนี้
อาจจะด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนแบบ
สาธุสาธุอนุโมทนา
ขนลุกตลอดเวลา นี่นะครับเข้ามาหม่องแรกนะครับ เพิ่นก็จะมีศาลปู่ย่าเนาะครับแล้วก็จะเป็นพุทธอุทยานนะครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือ บ่แน่ใจว่าเอิ้นหยังนะครับ เพิ่นอยู่ที่ พระธาตุขามแก่นจังหวัดขอนีแก่นนะครับทุกคนแบบมาเห็นเพิ่น
แม่บุญม สมพานสกุลเพิ่น
เฝ้าอยู่หน้าอุโบสถนะครับผม น่ารักมาก
ร้องให้เฮือน เป็นคนงามอลัมคามาทำบุญผาป่าเป็นสัง แล้วก็เอาหลานสาวไปเพื่อจะไปจับกลุ่มพุ่มตัวก่อนไป จับ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับแบทอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับแบทอยู่ที่วัดเจติยภูมินะครับ หรือว่าเป็นหม่องที่เพิ่นประดิษฐานนะครับ พระธาตุขามแก่นนะครับ ทุกคนพระธาตุขามแก่นนะครับ คือเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคำขวัญขอนแก่นเอง หรือว่าเป็น สัญลักษณ์ตราประจำจังหวัดนะครับกับนี้ องค์ พระธาตุขามแก่นเนาะนะครับมื้อนี้นะครับแบบอยู่ ภายในวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศไม่แน่ใจว่ามื้อนี้ เป็นมื้อบุญใหญ่เพิ่นพร้อมบ่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในพร้อมกันนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับแบบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมนะครับทุกคน อันนี้คือทางเข้านะครับทุกคนอ๋อนี่เพิ่นจะบอกมีพระธาตุขามแก่นสิมโบราณนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับทุกคน ทางเข้าเป็นเฮ็ดสวยๆนะครับ โอ้มื้อนี้คนถือว่าเยอะอยู่นะ ถือว่าคนหลายอยู่นะครับผม อ๋อ ตรงนี้ก็มีดอกไม้ นี่นะครับ พระธาตุขามแก่นนะครับ
ไล่น้ำคุณแม่บุญมี
เพิ่นก็มีเหมือนถึงเรื่องเล่านะครับทุกคนในการ
เอาข้อไหนเราก็สวกของมาหันค่าแนวยิงอยู่
ที่เพิ่นสร้าง ตัวพระธาตุขามแก่นนี่เนาะเพิ่นก็มีเรื่องเล่านะครับว่ามีกษัตริย์ขอม
คุณแม่บุญมีเด้อ อย่าเป่าเมื่อ
นะครับอยู่องค์หนึ่งนะครับเพิ่นได้อัญเชิญ
นางอยู่หงโพนั่นละ
พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ของพระพุทธเจ้าเนาะเพื่อที่จะเอาไปประดิษฐานไว้อยู่ที่
มาหินอ่อน อย่าว่าจะกลับมาถามโพสกเอก
พระธาตุพนมนะครับก็เลยเพิ่นเลยเสด็จมาตรงนี้นะครับ
กลับมาถามโพสกหรือไทยมาหินอ่อน
ทุกคนเสด็จผ่านมาตรงนี้กะค่ำพอดีนะครับ
เอามาโยมโพไปนางไปแม่
เพิ่นก็เลย
มันบ่อ่อนเดหนักแข็งปึ้งปึ้งเล่าว่า
พักแรมอยู่นี่เนาะเลยพักแรมอยู่นี่นะครับ แล้วเพิ่นก็เห็นนะครับต่อ ต่อต้นมะขามขนาดใหญ่นะครับซึ่งเหมือนต่อที่ตายแล้วนะครับตรงที่เพิ่นพักเนาะทุกคนที่นี่นะครับเซามาเพิ่นก็เลยได้
ถ้าตัวว่าเมามาหินอ่อนไปนับกับแขนที่นึงว่าซั่นว่า
เคลื่อนขบวนนะครับ เพื่อสิอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
นั่นล่ะ ยังว่า
ไปที่พระธาตุพนมนะครับ
ก็ยังว่าคือ
แต่ว่าไปฮอดหมองใดสักหม่องหนึ่งนะครับเพิ่นเลยได้ยินข่าวว่า
หินเนาะคือว่ามาหินอ่อนเนาะ
ได้ ที่พระธาตุพนมนะครับ เพิ่นได้แล้วนะครับได้พระบรมสารีริกธาตุบรรจุแล้วนะครับ
ก็ว่าไปตามนั่นตัวเห็นว่าก็ได้เนาะโอ้ยเพิ่นว่าโมทนาน้อม
เพิ่นนะครับก็เลย วกกลับมาทางเก่านะครับ ก็เลยมาพักแรมอยู่หม่องนี้อีกหม่องหนึงนะครับ
ในธรรมพุทธบาท
ทุกคนกลับมาพักอยู่หม่องเก่านะครับ
นั่งฉลาดรอบรู้อยากเห็นรู้เรื่องบุญ
มีเรื่อง แปลกประหลาดเนาะมหัศจรรย์นะครับ
จึงนำทุนปัจจัยน้อม
ต่อต้นมะขามที่ตายแล้วนะทุกคนเพิ่นบอกว่าได้มีการ
มาถวาย100 บาทขออำนาจบุญคุณก็ไว้
แตกยอดนะครับโป่งขึ้นมาใหม่ทุกคน
ไหลเข้า
เพิ่นก็เลยเกิดความอัศจรรย์ใจนะครับหลังจากนั้นเนาะเพิ่นก็เลยได้สั่งนะครับ
สู่กา ย
องค์พระธาตุขามแก่นนะครับ
นางสาวปียนุชความทองคำพร้อมไทยเฮือน
คร อบนะครับ ต่อต้นมะขามที่ตายแล้วที่มันโป่งนะทุกคน ครอบไว้เลยนะครับสร้างทับไว้นะครับ แล้วก็ได้นำ
100 บาทก็มา
พระบรมสารีริกธาตุนะครับ
นอ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ขออำนาจคุณบุญที่ก็ไว้จงไหลเข้าสู่กายสุขสบายเจริญผลทุกคนครอบครัวเจ้า
บรรจุไว้ด้านในนี่พร้อมนะครับทุกคนถือว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคำขวัญของจังหวัดเองหรือว่า
บุญกุศลจงไหลเข้าในกายให้งามเด่น
ตราสัญลักษณ์ของจังหวัดนะครับก็มี
ผู้บ่าวเห็น
รูปองค์ พระธาตุขามแก่นนะครับ ผมไปเดี๋ยวเราไปเบิ้ง
ฉลาดลา
บรรยากาศวัดนะครับจุดต่างๆนะครับเพราะเพิ่นมีหลายจุดแห้งนะครับให้เยี่ยมชมนะครับทุกคนโอเคครับ
ให้ตาข้า ง จนว่ายางบ่เป็น
ปรับปรุงนะครับทุกคน
สาธุอนุโมทนาไว้
รีโนเวทใหม่นะครับ ปกติชาร์ตด้านบนเป็นสีทองนะครับตอนนี้เห็นเป็นสีดำนะครับผม
เป็นปัจจัย ได้มาร่วมนี่ก็ได้ สุริยากุมภาวงศ์ พร้อมครอบครัว 100 บาท
โอ้อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ของวัดเป็นเฮ็ดร่มรื่นดีนะครับทุกคน
ปราศจากโรคร้ายความหาย
ถือว่าร่มรื่นดีเลยนะครับ
เด้อ มื่อนี้มีผู้เฒ่าผู้แก่มาหลายสมควรอยู่
จุดนี้น่าจะเป็นสิมนะครับ น่าจะเป็นสิมโบราณนะครับทุกคน
แม่ยายสาเล่ามา
ที่ยกข่าง
บางใดหัน เมื่อเราเพื่อใดบุ้งคือมันไปอยู่ทางต้นไม้คนบุ
พระธาตุขามแก่นเลยนะครับทุกคน นี่เนาะอันนี้คือสิมโบราณนะครับผม
แม่ถ้าเอาค้อนผู้เฒ่าอยู่ได้เหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวเขาจะเดิน หาชมความงามก่อนนะครับทุกคน
ค้อนผู้เฒ่าอยู่
อ๋อ
อันค้อนมัน ค้อนบ่สื่อมั่วแม่ว่าซั่นเล่าว่า
อันนี้เป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถเนาะ
โอ้ฟังดูจนชื่อได้ทำไมใหญ่ว่าซั่น
นี่นะครับ นี่คืออุโบสถนะครับอันนี้คือสิมอันนี้คือพระธาตุขามแก่น
อันค้อนบ่สื่อมั่วบ่สื่อค่อยมาเลี้ยงแม่มันเลี้ยงยาก
อยู่ติดกันเลยนะครับ3จุด วิดูทุกคนเบิ่งอันนี้ อันนี้คือตัวอะไรนี่ทำไมน่ารักจัง
เอาแม่ เอ้
ทุกคนเบิ่ง
ย
อันนี้คือน้องอะไรครับ
นี่ผู้เฒ่ามาเอาบุญตัดต่อยอด
ทุกคน ทำไมน่ารักอย่างนี้
ผู้ลังคน
อ้วนๆขาวๆทุกคนเบิ่ง
อายุใกล้ที่หอดลอยใจยังหอยดอกพวงบุญ
นี่นะครับ อันนี้คือ ไม่แน่ใจว่าเอิ้นอย่างนะครับ เพิ่นอยู่ที่พระธาตุขามแก่นจังหวัดขอนแก่นนะครับทุกคนแบบมาเห็นเพิ่น
แม่บุญมี สมภารสกุลเพชร
เฝ้าอยู่หน้าอุโบสถนะครับ ผม น่ารักมาก
ร้องให้เฮือนว่าสั่นเป็นว่า
โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินต่อนะครับ ทุกคน อันนี้คือแบบสิพาเดินเบื้องรอบๆนะครับ
แม่บุญมีเอ้ย
รอบๆขององค์พระธาตุขามแก่นนะครับ
จิตใจแม่กะบ่วุ่น
ภายในอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนะครับ
บ่ฟังเรื่องตัณหา ละโลภะ
บรรยากาศโดยรวมนะครับทุกคนแบบว่าคล้ายๆกับ
สลัว ก็คอยฟัง สั่ง
อยู่นครหลวงเวียงจันทน์อะแบบรู้สึกประมาณนั้นนะครับ
มีสตางค์เมียเบาไปซื้อวัวควายมันเลี้ยงยากมีมาเที่ยวแล้วกันแล้วกับหลานหน่อยได้คอย
เป็นวัดเก่าๆนะครับเป็น สไตล์เดียวกันนะทุกคน โอ้ทุกคนเบิ่งรูปนี่ รูปนี้คือเก่ามาก
มีเงินทองบาทแดง
คนเบิ่ง ไม่แน่ใจว่าผู้ใดเอามา
เอาไว้แทงมาทำบุญบ่แม่น
วางไว้นะครับทุกคนเบิ่ง
ปัจจัยมาลงทุนสร้างบุญกุศลเพิ่ม
เป็นองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นภาพเพิ่นนะครับทุกคนเก่ามากเลย
เสริมชาติกายยืนมันเสริมชีวะ ครอบครัวคำปลายเชื่อบูชา กับเบื้อง จำนวน
เนี่ยครับตรงนี้เป็น
ปัจจัย 100 บาทขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เหมือนสระน้ำในวัดนะครับ
จงปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายอย่าได้มาเบียดเบียน ได้การ อนุโมทนาสาธุมากสาธุ อยู่ดีมีสุขตลอดไปเด้อ สาธุโชคดีมีชัยไปไหนมาไหนเรียกว่า
นี่ครับตรงนี้เป็นศาลากลางน้ำนะครับ อยู่ที่
จะโอกาส
พระธาตุขามแก่นนะครับทุกคน
การให้
นะครับเพิ่นนิยมมาให้อาหารปลานะโอ้โห
ภา
ตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนเบิ่งปลา
จิตติ ปุโยคุณ
ตัวเบ้อเร่อเลย
ขอบูชาพระเรื่องเดินทางใน
นี่ครับตรงนี้เพิ่นนิยมมาให้อาหารปลากัน
เทวตาบ่ทันได้สอบขอพักไม้ไว้สักวัน เมื่อต่อไปยังคอยว่าไม่ ได้เคารพเทิดทูนบูชาอยู่นั่น ในสายธรรมะที่ว่าพระก็รู้ว่าเป็นพระผู้ที่ยืนยัด แล้วก็เอาหลานสาวไปเพื่อจะไปจับกลุ่มคุ้มตัวก่อนไป จับพระ
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยว
เจ้า ที่
ออกจากวัดเจติยภูมิขอนแก่นนะครับ
วันที่มหาโก
หรือว่าพระธาตุขามแก่นนะครับแล้วก็จะไปที่
สิ่งของเราเรื่องที่เรียนรู้
กู่ประภาชัยนะครับซึ่งอยู่ห่างจากนี้ไปอีกบ่กิโลนะครับทุกคนเดี๋ยวฝากติดตาม
ถือว่าที่ อย่างพี่น้อง
EP ต่อไปพร้อมนะครับสำหรับ EP นี้นะครับไปแล้วครับ
ไปหา